งานเข้าแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมกำลังจะไปกระชังนะครับ แต่ว่าเกิดปัญหาใหญ่ซะแล้วนี่ครับ ตอนนี้น้ำในคลองไม่มีแล้วครับ ก็ ต้องหาวิธีที่จะไปกระชังให้ได้นะครับ ไม่มีน้ำก็ต้องเอาเรือออกไปที่มีน้ำให้ได้ครับ ไปครับ เราก็ เอาเรือออกกันไปเลย เอายังไงไม่รู้ แต่ก็ต้องเอาออกไปให้ได้ครับ ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่คลองใหญ่แล้วนะครับ มีน้ำแล้ว หลังจากนี้เราจะพายกันไปที่กระชังนะครับ นั่นคือกระชังครับ โอเคครับ อีกนิดเดียว ไปครับ โอเคครับ และตอนนี้เราก็มาถึงกระชังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามเอาได้เหงื่อเลยครับ แล้วก็นั่นคือที่ที่เรามาครับเมื่อกี้ นั่นแหละครับคือที่ที่เรารุนเรือกันมาเมื่อกี้นะครับ โอเค เราก็ถึงกระชังโดยสวัสดิภาพครับ ไปครับ ไปทำภารกิจกันต่อ